สวัสดีสมาชิกช่องบอลเด่นนะครับทั้ง 3,000 คนนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่ามีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆเลยมาแนะนำกันต้องบอกว่าวันนี้ จะเน้นไปที่ฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ แล้วก็จะมีอีก2คู่เสริมเดี๋ยวคอยมารับฟังรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าขอย้อนกลับไปดู สถิติที่ผ่านมาก่อนนะครับว่า วันที่ 23 มกราคมได้ให้ฟุตบอลไปประมาณ 5-6 คู่นะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกผมให้ต่อสเปอร์เลทปอไปนะครับจบ 1-0 กินเต็มนะครับ คู่ที่ 2 ให้รองเครโมเนเซ่นะครับเลท ครึ่งลูกเนาะจบ 1-1 ก็กินเต็มมีผิดพลาด2คู่ที่ผมรู้สึกผิดหวังก็คือผิดหวังอินเตอร์นะครับในบ้านแท้ๆ ต่อเขาต้องลูกครึ่งจบแพ้เอมโปลี 1-0 คู่นี้หลุดนะครับให้ต่อไว้ แล้วก็คู่ที่ 4 ให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงเลท4ลูกไว้นะครับจบ 7-0 เลยกินเต็มอีกคู่หนึ่งคู่ที่ 5 ถือว่าเป็นบอล VIP นะครับเพราะว่าที่ต้องบอกว่าให้บาเลนเซียไปเนื่องจาก บาเลนเซียเองเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดูดีแล้วเลทเปิดมาราคากำลังสวยเลย ครึ่งครบลูกก็ถือว่าเป็นบอลหลอกเนาะทำอะไรไม่ได้จบไป 2-2 หลุดนะครับแต่ว่าดันโชคดีให้แก้ไว้คือแก้บอลโอเวอร์หรือบอลสูง2ลูกครึ่งไว้จบ 2-2 นะครับ ทั้งหมดก็กินเต็มไปทั้งหมด4จาก6คู่ทั้งหมดนะครับยังไงฝากเพื่อน @tvip @dd6789 ไว้ด้วยนะครับมีทีเด็ด วิเคราะห์ฟุตบอลมาแนะนำเพื่อนๆเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันนะครับ เริ่มต้นด้วยคู่แรกเลยนะครับวันนี้บุนเดสลีกา เยอรมนีเวลา 2:30 ที่สนามเวสเตอร์สเตดิองนะครับ แวร์เดอร์เบเมนจะพบกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับโดยเลทที่เปิดมาเป็นราคาเสมอเนาะโอสูงต่ำอยู่เลทประมาณราคากลางเนี่ยเดาว่าน่าจะอยู่2ลูกครึ่งนะครับ แวร์เดอร์เบเมนเองอยู่อันดับ10นะครับมี21แต้มวันนี้ต้องบอกว่า6เกมหลังสุดชนะ2แพ้4ส่วนยูเนียนเบอร์ลินเองทีมเยือนอยู่ที่3เลยนะมีตั้ง30แต้ม6เกมหลังสุดฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ายูเนียนเบอร์ลินดูดีกว่าเล็กน้อยในส่วนนี้เนาะ วันนี้เกมเยือนก็ต้องบอกว่า8เกมของยูเนียนเบอร์ลินชนะมา3นัดแล้วส่วนแวร์เดอร์เบเมนในบ้าน8นัดชนะ3เท่านั้นเองนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินนี่ต้องบอกว่าวันนี้มาเล่นเกมเยือนก็จริงแหมถ้าเล่นในบ้านนี่ผมจะบอกว่ายูเนียนเบอร์ลินนี่ถือเป็นทีเด็ดในบ้านเลยนะ แล้วก็เกมที่เจอกับแวร์เดอร์เบเมนล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อปี 2021 นะครับเกมนั้นเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินกดแวร์เดอร์เบเมนมา 3-1 นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น3นัดเลยที่ยูเนียนเบอร์ลินไปเยือน มาด้วยอีก2เกมจบมาด้วยสกอร์ 2-0 ทั้ง3เกมติดนั่นหมายความว่าตั้งแต่ปี 2020 เอง ยูเนียนเบอร์ลินยังไม่เคยแพ้กับเวเนนทั้งไปกลับเลยนะครับทำให้ 3 นัดหลังสุดนี้ทำเงินได้ตลอด เกมล่าสุดแวร์เดอร์เบเมนฟอร์มสุดห่วยเลยนะครับไปเยือนโคโรนโดนมา 7-1 ไปรอง rate ราคาแค่เสมอควบครึ่งเอเชียนี่ครับยังหลุดอยู่นะครับ10 นัดหลังสุดนี้เอเชียนี่ครับ อย่างละ 5-5 อย่างละ 4-6 เนาะคือทำเงินได้ 4 โดนไป 6 เกม นะครับแตกต่างจากยูเนียนเบอร์ลินนะครับในช่วงฟอร์มอุ่นเครื่อง 6 นัดที่ผ่านมาเนี่ยชนะรวดแล้วก็เปิดมาเล่นในบ้านกดฮอฟเฟนไฮม์ไป 3-1 rate ต่อครึ่งลูก ทำเงินก็ยังถือว่าเป็นทีมทำเงินอีกทีมหนึ่งนะครับแล้วก็ 5 เกมล่าสุดผลต่างประตูได้เสียด้านนี้นะครับยิงประตูเฉลี่ยได้เยอะกว่าเยอะเลยอยู่ที่ 2.8 ประตู ส่วนวันนี้ WhoScored ต้องบอกว่าแวร์เดอร์เบเมนเองจะอยู่ในแผน 4-4-2 นะครับแล้วก็ยูเนียนเบอร์ลิน 3-5-2 เนาะ ในลีกก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าแวร์เดอร์เบเมนเอง อยู่ที่ 3 อ่ะแวร์เดอร์เบเมนเองอยู่ที่ 10 ส่วนยูเนียนเบอร์ลินทีมเยือนอยู่ที่ 3 แล้วก็วันนี้เจ้าบ้านยังมีตัวทีเด็ดอย่างฟูคุกลงสนามยืนคู่กับดุงชอยู่นะครับก็ถือว่าผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องส่วนยูเนียนเบอร์ลินเอง 3-5-2 น่าจะต้องอาศัยเป็นตัวคนนี้นะครับดูคี้เล่นประสานงานกับพวกแนวกลางที่เล่นเป็นยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนอย่างแฮเบเรอร์ฮารากุชีแล้วก็เคดิรานะครับ ตัวจบสกอร์อันดับหนึ่งของทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินคือคนนี้นะครับเบอร์เรน แล้วก็เบเกอร์ทั้งคู่เนี้ยทำประตูได้เยอะเลยเอเวอเรสเรตติ้งทั้ง 2 ทีมเท่ากันถึงแม้ว่าในไส้นะครับยูเนียนเบอร์ลินแวร์เดอร์เบเมนจะดูดีกว่า นะครับแต่ว่าวันนี้ผมยังชอบทีมเยือนเนาะด้วยสถิติ ที่มันสวยงามกว่าแล้วก็ตัวเบเกอร์ ก็ลงสนามด้วยนะครับยิงไปแล้ว7ประตูส่วนฟูคุกเนี่ยทำไปได้11ประตูแต่เวลาเราดูองค์ประกอบ โดยรวมเกมที่แล้ว 7-1 เนี่ยฟูคุกยิงนะแต่ผมยังมองว่าเกมรับของเจ้าบ้านวันนี้ยังหลวมอยู่ prediction ออกมาของ WhoScored ก็ให้ยูเนียนเบอร์ลินเฉือนด้วย 1-0 นะครับ rate เปิดมาแบบนี้แล้วสถิติ ชี้มาแบบนี้ไม่ยากนะครับเชียร์ทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลิน rate เสมอเชียร์ได้ครับคู่ที่2บุนเดสลีกาเหมือนเดิมเลยนะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่ง rate เป็นมาวันนี้ต้องบอกว่าไมล์05จะเปิดสนามโอเปลอารีนาพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะ โดย rate เปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์มาต่อไมล์ด้วยราคาปอนะครับเอาอยู่ราคานี้นี่แหละแล้วก็ over under อยู่ประมาณ2ลูกครึ่งครบ3ในลีกเนี่ยไมล์05อยู่อันดับ12มี20แต้มเท่านั้นเองนะครับ6เกมหลังสุดฟอร์มไม่ดีเลยชนะเกมเดียวส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองอยู่ที่6นะครับมี28แต้ม 16 นัดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ชนะไปถึง 9 เกมเลยนะครับแล้วก็ 6 เกมหลังสุด ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยชนะ 4 แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เป็น 3 เกมติดเลยนะครับที่ไมน์ทำอะไรดอร์ทมุนด์ไม่ได้เลยเอเชียนลีกก็หลุดหมดเลยนะครับทั้ง 3 เกมติดตั้งแต่กลางปี 2021 เป็นต้นมานะครับเกมล่าสุดไมน์เล่นในบ้านเพิ่งโดนดอร์ทมุนด์เก็บกินไป 1-0 โดย rate ราคาครึ่งลูกนี่แหละ เกมล่าสุดของเจ้าบ้านไมน์เองไปเยือนสตุ๊ตการ์ดเสมอออกมานะครับแต่ว่าเอเชียนลีกไปลองราคาปอ ทำเงินได้ด้วยแล้วก็ภาพรวมส่วนใหญ่จะออกลูกเสมอซะเยอะ นะครับสำหรับไมน์วันนี้เล่นในบ้านก็มีโอกาส ถึงแม้ว่าฟอร์มในบ้านไมน์จะดีแต่ว่าถ้าเราดูไส้จริงๆในบ้านอย่างเดียวเนี่ย ชนะแค่นัดเดียวนะครับก็คือเกมที่ชนะโคโรน 5-0 ที่เหลือออกลูกเสมอหมดเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนวันนี้ดอร์ทมุนด์ต้องบอกว่าเกมล่าสุดหืดจับเหมือนกันเล่นในบ้านเพิ่งเฉือนเอาชนะเอาบวกมา 4-3 นะครับเลทต่อลูกครึ่งหลุด แต่ว่าภาพรวมเกมเย่าเกมเยือนเนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสชนะสูงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเยือนพวกไอ้ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เฉือนมา 2-1 แล้วก็ไปเยือนราปิดบุคาเรสเกมล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องก็เฉือนมา 2-1 เหมือนกันวันนี้มาเจอไมล์05ที่เพิ่งแพ้มาแล้วผลต่างประตูได้เสีย วันนี้ดอร์ทมุนด์เป็นต่อด้วยก็น่าเชียร์ดอร์ทมุนด์อยู่แล้วนะครับ ด้วยไมล์เองเนี่ยต้องบอกว่า line up ออกมาจะอยู่ที่แผน 3-4-2-1 นะครับ ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะอยู่ 4-4-1-1 ในลีกเนี่ยผมยังชอบดอร์ทมุนด์มากกว่านะครับตัวเปลี่ยนมันเยอะแล้วก็ตัวเจ็บเนี่ยวันนี้ก็มีแค่พวกโทมัสมูเนียแล้วก็จูดเบลลิงแฮมที่ โดนใบแดงไปนะครับ ส่วนทีมเจ้าบ้านวันนี้ก็ต้องมาลุ้นดูว่าพวกตัว 3 คนนี้ไม่ว่าจะเป็นเดราโนบุคคอร์ดโจนาธานเบอร์กาดแล้วก็โรบินเซนเนอร์จะพร้อมลงสนามหรือเปล่า แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่ติดโทษใบแดงลงไม่ได้เหมือนกันคือโดมินิกคอร์นะครับด้วยเอเวอเรสต์เรตติ้งวันนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นต่อแล้วก็คนที่ทำประตูได้เยอะๆเลยหน้าเป้าอย่างมูโกโก้เนี่ย ก็ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับ เจ้าหนูมูโกโก้เนี่ยถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะรายละเอียดไส้ภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ลูกอากาศการเลี้ยงบอลหรือว่าการ tackle ยังโยนมาที่ดอร์ทมุนด์นะครับแล้วอีกคนหนึ่งของดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยคือพวกกองหลังอย่างเกเรโล แมตต์ฮุมเมล ไรเออร์สันนะครับส่วนเจ้าบ้านวันนี้จะมีคนหนึ่งก็คือแบ็กซ้ายอย่างมาตินนะแล้วก็โอดิซิโวนะครับที่ฟอร์มยอดเยี่ยมเนาะ average rating นี่เกิน 6.7 up แต่ว่าวันนี้WhoScored ยังให้เฉือน 2-1 อยู่ rate เปิดมา ประมาณนี้ฟอร์มประมาณนี้ผมมองว่าไมล์05น่าจะทำอะไรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้นะครับด้วย rate เปิดมาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมาต่อเพียงแค่ราคาปอหรือราคาครึ่งลูกให้เชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ rate ต่อปอเชียร์ได้ครับคู่ถัดมาไฟบวกนะครับจะพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเวลา 2:30 ที่สนามยูโรปาปาร์คสตาดิอองนะ rate คู่นี้เนี่ยอยู่ที่ rate เสมอนะครับแล้วก็ over under ประมาณ 2 ลูกครึ่ง ควบ 3 ไฟบวกก็ถือว่าเป็น top four นะวันนี้อยู่อันดับ 4ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งอยู่อันดับที่ 2 พวกเขามี 30 แต้มเท่ากันนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่ว่าไฟบวกเองเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับเยอะส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเอง 16 นั้นเนี่ยถ้าเราโฟกัสตรงนี้ 35 ลูกเสียแค่ 24 ลูกเองนะครับสำหรับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 6 เกมหลังสุดของไฟบวกเจ้าบ้านฟอร์มยอดเยี่ยมชนะ 4 แพ้ 2 ส่วนแฟรงก์เฟิร์ต 6 เกม ชนะ 4 แพ้ 1 เสมอ 1 ผลงานเย่าเยือนทั้งคู่สูสีเลยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดไฟบวกเพิ่งเก็บแฟรงก์เฟิร์ตมา 2-1 แต่ว่าภาพรวมยังสูสีกันอยู่นะครับ เอเชียนี่แคปเกมล่าสุดเลดราปอทำได้นะครับไฟบวกทีมชนะเราโฟกัสไปที่เจ้าบ้านไฟบวกอย่างเดียว 10 เกมชนะ 3 เสมอไปถึง 5 เกมนะครับถือว่าภาพรวมดูดีกว่าถึงแม้ว่าเกมในบ้านของไฟบวกเกมล่าสุดจะโดนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตบุกมากดถึง2-0ก็ตาม ถึงแม้ว่าไฟบวกจะมีผลงานที่ดีขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดพวกเขาไปเยือนวบวกหลังจากที่เล่นเกม International Cup Friendly มา ไปเจอวบบวกนี่โดนวบบวกกดมา 6-0 นะครับทั้งๆที่ไปต่อเช่นนะครับเลทเสมอนะไม่น่าเชื่อทำให้เกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ไฟบวก ตกเป็นรองไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเยอะเลยนะครับเพราะว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนเกมล่าสุดไปเจอชาลเก 0-4 มาเลทต่อลูกครึ่งทำเงินนะครับไม่น่าเชื่อ เพราะว่ากดชาวเก้มา3-0 10 นัดหลังสุดเย่าเยือนเนี่ย เก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 เกมเสมอ 2 มีแพ้แค่ 2 เกมในเกมที่เล่น International Cup Friendly พบกับกัมบะโอซาก้าแล้วก็อูราวะเรดไดมอนด์เท่านั้นเองเอเชียนี่ครับยังเป็นทีมทำเงินอยู่ ผลต่างประตูได้เสียเราโฟกัสที่ 5 นัดหลังสุด ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตก็ดูดีกว่าชัดเจนนะครับเราโยกมาดู line up คู่นี้นะครับไฟบวกกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต4 3 4 2 1 ของเจ้าบ้านก็มีตัวทีเด็ดอยู่พอสมควรเลยเราเริ่มจากผู้รักษาประตูอย่างแฟรงเคนก็เรตติ้งดีแล้วก็กินเตอร์เล่นเป็นเซนเตอร์นะครับเรตติ้งนี่ 6.95 นะฮะแถมยังมีพวกตัวอย่างฮอฟเฟอร์ที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมีแลนฮาร์ดแล้วก็คัปเลอร์ยืนเป็นแบ็กซ้าย แนวรุกนี่เชียร์ได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกริฟโฟโดอันแล้วก็กรีโกริช ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือน 3-4-2-1 แผนเดียวกัน แนวรับไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะเป็นพวกแนวรุกเนี่ยใช้ได้เลยมีโซ คามาดาบูตะนะครับมีเกเซ่รินสตอมแล้วก็มูเนีย นะฮะมูนีนะครับ ถึงแม้ว่า average rating ไฟรบวกจะเหนือกว่าแล้วก็ตัวเจ็บแทบจะไม่มี นะครับแต่ว่าวันนี้ผมยังชอบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนที่บอกไปว่าไฟรบวกเนี่ย ไม่รู้ว่าเกมล่าสุดช็อตอะไรนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านผมมองว่ายังไม่ฟื้นแตกต่างจากแฟรงก์เฟิร์ตชัดเจนนะครับเกมล่าสุดเพิ่งกดมาคู่ต่อสู้มา 3-0 นะฮะ วันนี้ average rating ถึงแม้ว่าจะเป็นรองแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยผมยังมองว่าด้านขวามือนะครับพวก top player เนี่ย ยังเหนือกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นอมูนีนะครับกามาดาแล้วก็ลินสตอมนี่คือแนวรุกทั้งหมดส่วนไฟรบวกส่วนใหญ่จะเป็น top player แค่แนวรับ แล้ววันนี้ prediction ออกมาแตกต่างจากผมด้วยนะครับให้ไฟรบวก เสมอ 1-1 แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมยังชอบไปที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับวันนี้มาเยือนเลดเสมอเชียร์ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ครับอีกคู่หนึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ ตีสองครึ่ง เอาบวกจะพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักนะฮะ ด้วย rate ที่เปิดมาต้องบอกว่า rate ราคาปอเนาะทีมเยือนกัดบักมาต่อปอแล้วก็ over under เนี่ยอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครบ3นะครับเอาบวกเองอยู่อันดับ15นะมี15แต้ม6เกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเกมในบ้าน8เกมเนี่ยทำได้แค่เก็บชัยชนะได้นัดเดียว ส่วนโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักอยู่ที่8นะครับมี22แต้ม ถึงแม้ว่า7เกมเยือนจะไม่ชนะเลยแพ้ไปถึง3นัดแต่ว่า6นัดหลังสุด ยังฟอร์มดูดีกว่าเจ้าบ้านเอาบวกเยอะนะครับชนะ2แพ้4แล้วก็เอเชียนครับ ที่ผ่านมาก็กลายเป็นว่าทีมเยือนกัดบัก ทำเงินเหนือเอาบวกมาโดยตลอดนะครับเกมล่าสุดเพิ่งกดเอาบวกในบ้านมา 3-2 เลยต่อครึ่งครบลูกยังพอทำเงินได้อยู่นะครับ ทีมเจ้าบ้านวันนี้เนี่ยเกมที่แล้วถึงแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเนาะบุกไปเกือบที่จะแบ่งแต้มกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ด้วยสกอร์ 4-3 แล้วก็เอเชียที่กับแพ้ราคานี้ทำเงินเนาะแต่ว่าภาพรวมผมยังมองว่าเอาบวก ยังไม่ดีนะครับยังไม่ชนะใครเลยอ่ะ6เกมหลังสุดส่วนทีมเยือนเองเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้นะถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะเล่นในบ้านพ่ายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แต่ว่าเกมเยือนยังพอกล้าเชียร์อยู่แหละ ถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะ แพ้มาทั้งหมดกี่นัดแล้วเนี่ย8นัดนะครับ เอาบวกในบ้าน แหมคู่นี้ลังเลเพราะว่าเอาบวกในบ้านเองก็ยังพอชนะอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาก็ตามเนาะ โอเคเดี๋ยวลองวิเคราะห์ไปดูผลต่างประตูได้เสียโบรุสเซียมึนเช่นกันบักบวกเยอะเลยอ่ะ5เกมหลังสุดบวกอยู่ 2.4 ประตูนู่นถึงแม้ว่าเอาบวกจะติดลบอยู่9ประตูก็ตามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูแผนนิดนึง วันนี้เอาบวก line up จะอยู่ในแผน 4-4-2 ส่วนโบรุสเซียมึนเช่นกันบัก จะอยู่ในแผน 4-5-1 นะครับ ด้วยความที่ว่าเอเวอเรสติ้งเนี่ยมันต่างกันอยู่ 2 จุดเลยเนาะ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนี่อยู่ที่ 6.8 ส่วนเอาบวกอยู่ที่ 6.6 ถึงแม้ว่าจะเล่นเกมเยือนไม่ดีสำหรับ กลัดบักเนาะแต่ว่าวันนี้เอาบวกผมมองว่าเป็นรองเยอะเพราะว่าตัวเจ็บแหมค่อนข้างเยอะ แล้ววันนี้ตัวเด่นๆของเจ้าบ้านเอาบวกเองก็เป็นผู้รักษาประตูซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เป็นปีกขวาอย่างเดมิโรวิชเท่านั้นเอง นะครับอาจจะมีมิดฟิลด์ตัวกลางอินเจลอีกคนนึงอะส่วนกัดบักเองนี่แนวรุกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคเน่มีฮอฟแมน มีตูรามนี่เรตติ้งโดดไปเลย 7.45 มีปีกขวาอย่างเพีย นะครับแล้ววันนี้ตูรามเองกดไปแล้ว10 ประตูนะครับ ส่วนจาบาเอาบวกกลายไปว่าโดมิโรวิชซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งกองหน้าทำไป 6 ประตูนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเอาบวก prediction ออกมาให้เฉือนกัดบัก 2-1 สำหรับผมมองต่างเลยนะครับผมชอบโบรุสเซียมึนเช่นกัดบัก เลทเปิดมาต่อราคาปอเชียร์กลัดบักดีกว่าครับผมคู่ถัดมาถือว่าเป็นบุนเดสลีกาเยอรมนีคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ที่เบรีนา ไบเออร์เรเวอร์คูเซนจะพบกับ VfL โบคุมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะข้ามคู่นี้ไปเนี่ยอย่าลืมเพื่อนๆกด @dd6789 มารับทีเด็ด VIP ประจำคืนนี้นะครับ ผมแค่จะบอกแนวทางว่าวันนี้เนี่ยผมจะเชียร์ใครดันทีมไหนเนาะแต่ว่าตัว VIP ยังไม่ได้สรุปนะครับยังไงฝากเพื่อนกดแอดเข้ามา @dd6789 เข้ามาแล้วก็กดสติ๊กเกอร์มานะครับแล้วก็พิมพ์มาว่าขอรับทีเด็ด VIP นะครับเดี๋ยวทางทีมงาน อาจจะเป็นผู้ที่ส่งให้ท่านในหน้านะครับยังไงกดแอดเข้ามาเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับ @dd6789 ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับไบเออร์เรเวอร์คูเซนจะพบกับ VfL โบคุมนะครับด้วย rate ที่เปิดมาเนี่ยเป็นเลเวอร์มาต่อโบคุมอยู่ด้วย rate ลูกครบลูกครึ่งแล้วก็ over under 3 ลูกนะครับ เลเวอร์เองอยู่ที่ 9 นะครับมี 21 แต้มส่วนโบคุมอยู่อันดับ 14 มี 16 แต้ม 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับทีมเลเวอร์คูเซนเลยนะ แต่ว่า 8 นัด ทีมเยือนของโบคุมเนี่ย8 เกมของพวกเขาเนี่ยชนะแค่เกมเดียวเองนะครับ แพ้ไปถึง 7 เกมถ้าเราพิจารณาไบเออร์เลเวอร์คูเซนฝั่งซ้ายมือ เนี่ยนะครับจะบอกว่าสถิติชนะเนี่ยผมว่ามันสัมพันธ์กันนะครับแต่ว่าโบคุมเองเนี่ยนอกบ้านไม่ได้เรื่องเลยนะครับเกมล่าสุดเลเวอร์ก็เพิ่งบุกไปแบ่งแต้มกับโบคุมมาด้วยนะครับ 0-0 ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะไปเยือนแต่ว่าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสถิติก่อนหน้านี้อีก 2-3 แมตช์เนี่ย ต้องบอกว่าเลเวอร์ในบ้านตั้งแต่ปี 2021 2018 เก็บชัยชนะเหนือโบคุมมาตลอดนะครับแต่ว่าต้องระวัง rate นิดนึงเพราะว่าเอเชียนดิกับยังเป็นทีมที่ ยังโดนโบคุมทำเงินอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะชนะแต่ว่าอาจจะแพ้ด้วย rate ราคาแล้ววันนี้อยู่ rate ลูกควบลูกครึ่งต้องระมัดระวังนะครับ ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ3เกมตั้งแต่ปี 2009 เนี่ยไม่ชนะเลยนะครับอ๋อมีชนะเกมเดียวชนะเอเชียนี่กับเกมเดียวในเกมอุ่นเครื่องนะครับต้องระมัดระวัง แต่ว่าเลเวอร์เกมล่าสุดเพิ่งไปโชว์ฟอร์มแกร่งกดกลัดบัคมา2-3ทำให้ภาพรวม10นัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้มากโขเลยนะครับมีหลุดเกมเดียวนะครับในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็มีเล่นในบ้านเจอขับบูสเกมล่างสุดนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เสมอขับบูสมา 0-0 นะครับทำให้เก็บชัยชนะไปได้หมด8นัดแล้วก็เป็นทีมทำเงินไม่เสียเงินมา4เกมติดแล้วนะครับนี่คือเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นส่วนทีมเยือนโบคุมเกมล่าสุดเล่นในบ้านเพิ่งกดแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา 3-1 ถือว่า rate เสมอทำเงินนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเองเนี่ยอุ่นเครื่องประมาณ 6-7 เกมนี่แพ้รวดเลยนะครับเป็นทีมที่เวลาอุ่นเครื่องก็เล่นเหมือนอุ่นเครื่องจริงๆแล้วเวลาเล่นเกมจริงก็เล่นหนักแน่นนะครับแต่ว่าเกมเยือนโบคุมยังน่าเป็นห่วงนะครับยังไม่ชนะใครเลย อ๋อมีชนะเอาบวกเกมเดียว นะครับที่เหลือก็จะเป็นเกมลีกเจอ SV เอเวอร์เบิร์กนะครับแต่ว่าในลีกส่วนใหญ่จะแพ้นะครับเกมเยือนต้องระวังแล้วก็5เกม หลังสุดเป็นเจ้าบ้านเลเวอร์ที่เหนือกว่านะครับ วันนี้เรามาดู line up กันนิดนึง line up ผมยังชอบไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่เนาะ โดย rate ที่เปิดมาถามว่าแพงไหมแพงแหละแต่ว่าวันนี้ในบ้านยังชอบ นะครับก็ยังมีพวกกองหน้าอย่างอาร์ดิลนะครับเวิร์สแล้วก็เดียบี้รวมไปถึงปาราซิออสแล้วก็คนนี้นะครับคนไทยคุ้นกันดีคือฟริมปง ส่วนทีมเยือนโบคุม 4-5-1 นะครับยังเน้นไปที่แนว จะบอกไงดีตัวกลางนะครับการเล่นบอลตรงกลางเพราะว่ามีแบ็ค มีปีกซ้ายปีกขวาคอยช่วยงานฮอฟแมนที่ยืนเป็นหน้าเป้าอยู่ นะครับวันนี้ average rating โบคุมอยู่ที่ 6.7 เนาะแต่ว่าตัวเจ็บมันยังมีอยู่อ่ะ เจ้าบ้านวันนี้ได้เปรียบตัวเจ็บน้อยนะครับต้องมาลุ้นดูว่าพวกแพทริกชิกกับ ชาร์ลส์แอรังกุสจะพร้อมลงสนามหรือไม่นะครับแต่ว่าพวกเดียบี้แล้วก็เฟรมปงซึ่งเป็นตัว ทำประตู top player ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยยังเป็นตัวจริงอยู่ใน line up นะครับซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแล้ววันนี้ line up ให้เลเวอร์กดโบคุม 3-1 เลยเช่นเดียวกับผมนะครับด้วย rate นี้เนี่ยกล้าเชียร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น rate ต่อลูกครบลูกครึ่งเชียร์ได้ครับอีกคู่หนึ่งเราโยกมาที่เอเรอร์ดีวีซีลีกนะครับเป็นอูเทรค จะพบกับ SBV นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอูเทรค rate มาเปิดมาต่อ SBV นะด้วย rate 1ลูกเนาะแล้วก็ over under อยู่ประมาณ3ลูกราคากลาง อูเทรคอยู่ที่ 8 นะมี 26 แต้มส่วน SBV อยู่ที่ 11 มี 19 แต้มนะครับ สถิติ 6 นัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ rate 50% ต้องยกให้อูเทรคนะเหนือกว่า ส่วน SBV เองอยู่ที่ 33% นะครับ 6 เกมชนะ 2 แพ้ 4 แล้วก็เกมเยือน 9 เกมเนี่ยเรตติ้งชนะอยู่ที่ 11.1% เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า 9 เกมชนะเกมเดียว แพ้ไปถึง 7 เกมแล้วภาพรวมเนี่ยกลายเป็นว่าอูเทรคเหนือกว่า SBV ทีมเยือนเยอะเลยนะครับ เกมล่าสุด เพิ่งไปเฉือนชนะ SBV ถึงถิ่นมาเลย 1-0 วันนี้เชื่อว่าอูเทรคจะบุกมาเล่นเกมรับเหมือนปี 2019 นะครับ ด้วย rate ต่อ 1 ลูก อย่างเนี้ยมีโอกาส เกมล่าสุดอูเทรคเพิ่งไปเยือนทเวนเต้แพ้มานะครับ 2-0 ในเช่นที่กับหลุด แต่ว่าสถิติในบ้านเองเกมล่าสุดเจอเฟยนอร์ด เสมอ 1-1 ผมยังชอบอูเทรคในบ้านอยู่นะครับ ส่วนทีมเยือน SBV ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งชนะโวเรนดัมในบ้านมา แต่ว่าเกมเยือนไม่ดีเลย 10 นัดหลังสุดชนะเกมเดียวนะครับ แล้วผลต่างประตูได้เสีย 5 เกมหลังสุดเป็นอูเทรคเหนือกว่าชัดเจนนะครับ วันนี้เนื้อตัวไม่ค่อยรู้จักใครยอมรับตรงๆ แต่ว่าเวลาเราดู average rating เนี่ยยังชอบเจ้าบ้านอยู่เนาะอยู่ที่ 6.7% ยังเหนือกว่า Excelsior SBV อยู่นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าตัวเจ็บจะเยอะ แต่ว่าเป็นตัวเจ็บที่ไม่ค่อยได้ลงสนามอยู่แล้วนะครับ ก็ลุ้นดูว่าพวกดอสแล้วก็ดูวิกัสลงสนามไหมซึ่งลงนะครับมีดอส แล้วก็ดูวิกัสเองอาจจะเป็นตัวสำรองนะครับ วันนี้ line up ให้อูเทรคเฉือน 2-1 rate เปิดมา 1 ลูก ผมยังชอบอูเทรคอยู่นะครับ ให้เชียร์อูเทรค rate ต่อ 1 ลูกเชียร์ได้ครับคู่สุดท้ายตี 3นะครับเฟยนอร์ดรัตดัมหรือว่าเฟยนูดของคนไทยเนี่ย วันนี้จะเปิดสนามเฟยนอร์ดสเตดิองพบกับ NEC ไนเมเกน โดย rate ที่เฟยนอร์ดต่อลูกครึ่งนะครับ ถือว่าต่อแพงนะครับ แล้วก็สูงต่ำอยู่ 3 ลูก ในลีกนี่ 17 นัดแพ้เกมเดียวนะครับ อยู่อันดับ 1 มี 38 แต้ม น่าจะเป็นแชมป์แล้วเพราะว่า 6 เกมหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้เลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างเด็ดขาด ส่วนไนเมเกนวันนี้อยู่ที่ 9 นะครับ 6 เกมหลังสุด ต้องบอกว่า average rating เป็นเรตติ้งนะครับอยู่ที่ 50% ชนะ แล้วก็ทีมเยือน 8 เกมนี้ชนะ 2 เกมอยู่ที่ 25%เท่านั้นเองนะครับ ภาพรวม 10 นัดหลังสุดที่เจอกับไนเมเกนเนี่ยเฟเยนอร์ดเก็บชัยชนะมาได้เยอะเลย เก็บชัยชนะมาได้ถึง 6 นัดนะครับเสมอ 2 แพ้ 1 เท่านั้นเองชนะ 7 นะครับโทษทีแล้วก็เอเชียนี่ครับยังอยู่ในโซนทำเงินอยู่นะครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะไปเสมอ NEC ไนเมเกนถึงบ้านมา 1-1 แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เล่นในบ้านไม่เสียเงินมาไม่แพ้มา 5 นัดติดแล้วนะครับสำหรับเฟเยนอร์ดรอตเทอร์ดัม ภาพรวม 10 นัดหลังสุด ไม่แพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมออายักมา 1-1 เอเชียนี่ครับทำเงินมา 3 นัดติดแล้วนะครับสำหรับเฟเยนอร์ด ส่วนทีมเยือนเองฟอร์มก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันเราโฟกัส 5 เกมหลังสุด ต้องบอกว่าแพ้เกมเดียวนะครับสำหรับไนเมเกนแล้วก็เอเชียนะครับทำเงินมา 4 นัดติดแล้วนะครับ สถิติเกมเยือนอย่างเดียวนี้ผมยังมองว่าไนเมเกนยังใช้ได้อยู่นะถึงแม้ว่าในบ้านเองจะเป็นเฟเยนอร์ดที่เก็บชัยชนะแล้วก็เอเชียนี่กับจะเยอะกว่าก็ตาม เราพิจารณากันลึกๆนะครับผลต่างประตูได้เสียเฟเยนอร์ดดูดีกว่าเนาะ 2.6 ประตูส่วนทีมเยือนไนเมเกนอยู่ที่2ประตูเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดู line up เน้นๆเลยเฟเยนอร์ด 4-2-3-1 มีผู้รักษาประตูอย่างบิลโลนะครับเรตติ้งอยู่ 6.75 มีฮันโก้ เกียวตูด้ายืนเป็นเซนเตอร์ฮาร์ดแมนอยู่ที่ 7.08 แบ็กซ้ายแบ็กขวาปีเตอร์เซนนะครับ แนวรุกมีพวกเวฟเฟอร์กกกูนะครับปิกเชา ชูยิมแมนสกี้แล้วก็โจฮันบาร์ชรวมไปถึงหน้าเป้าอย่างดานิโล ทีมเยือนไนเมเกน 4-3-3 วันนี้ต้องยกให้ผู้รักษาประตูอย่างคิเลเซนนะครับ เซนเตอร์มาเกสและก็แซนเดอร์รวมไปถึงแบ็คขวาอย่างรุชด้วย มีโชนอีกคนหนึ่งนะครับยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางประสานงานกับทัฟเซน แล้วก็มีแนวรุกหน้าเป้าคนเดียวเลยคือดีมาต้าที่ฟอร์มยอดเยี่ยมอยู่ณเวลานี้นะครับเฟเยนอร์ดมีตัวเจ็บ1คนคือเจอร์นอตทาวเนอร์ส่วนทีมเยือนเหมือนกันโจดี้บรุนชินยังเจ็บอยู่นะครับ average rating ต้องยกให้เฟเยนอร์ดอยู่ที่ 6.9 ต่อ 6.70 แล้วก็พวกคกชูแล้วก็ดานิโลคกชูก็ถือว่าเป็นตัวจบสกอร์ที่ดี นะครับวันนี้ prediction ให้เฟเยนอร์ดชนะไนเมเกน2-0 เช่นเดียวกับผมเลยนะครับเลทเปิดมาต่อลูกครึ่งเชียร์เฟเยนอร์ดและทดำเชียร์ได้ครับ เอาละครับทีเด็ดวันนี้ทั้งหมด7คู่นะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมนีแล้วก็มีเอเดวิชั่นลีก อีก2คู่นะครับวันนี้เน้นไปที่บอลลีกมากกว่านะครับถือว่าเป็นบอลทำเงินเนาะ ก็ยังมั่นใจคู่แรกไม้นะครับ พบกับดอร์ทมุนด์ผมชอบ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับให้ต่อ ราคาปอ นะครับคู่ที่2ชอบ เป็นยูเนียนเบอร์ลินนะครับทีมเยือน แล้วคู่ที่3ชอบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเลทเดียวกันกับยูเนียนเบอร์ลินเลยคือเลทเสมอ นะครับคู่ที่4ชอบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับเลทต่อปอ อีกคู่หนึ่งถัดมาชอบเรเวอร์คูเซนนะครับเลทต่อลูกครบลูกครึ่งและอูเทรค กับเฟเยนอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าเน้นไปที่อูเทรค เลทต่อลูกควบรวมไปถึงเฟเยนอร์ดในบ้านด้วย เลทต่อลูกครึ่ง ทั้งหมด7คู่นะครับวันนี้ยังไงขอให้เพื่อนๆ กด add นะครับ DD6789 เข้าเป็นเพื่อนกันก่อนไปเป็นสมาชิกกันก่อนนะครับวันนี้เพิ่งเปิดตัววันแรกนะครับยังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเราให้ทีเด็ดวิเคราะห์บอลกันทุกวันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ